流れてく時の流れでも気だるさがほらぐるぐる回って私から離れる心も見えないわ。そう知らない自分から動くこともなく時の過ぎ何流され続けて知らないわ。周りのことなど私は私それ。
สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่ในการ เอฟ จี จี Studio นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Team Fortress ในโหมดโหมดบอสนะครับ โอเค เอ้ยเอ้ย
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยเมื่อมาแล้ว
เอาตายแล้ว เอ้า อะไรวะ เอ้ย สเกลมา เฮ้ย กูฟาดโดนมันด้วย
โอ้ยไม่เอ้ย
ไม่แดกกูหรอกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นมาทำไมอะ
มันได้แดกมึงแล้ว
เอา เอาไงกันแน่ เอาไงกันแน่ วัดไหมวัดไหม
มึงเอาป้าย Team Fortress ไปโชว์กันเหรอ
มันไม่สนใจกูแล้ว เดี๋ยวกูเข้าท่อดีกว่า
ฮัลโหลมึงอะ
มึงก็เป็นผีถ่ายไปแล้วกัน
เออกูวิ่งตามอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาอยู่โน่นนี่ว่ะ โดนด้วย
เดี๋ยวมันก็วิ่งตามมึงนะมาแล้วมึง ขึ้นท่อขึ้นท่อขึ้นท่อ
พูดก็ง่ายดิเฮ้ย ดูด้วยนะ มันมาแล้วบอกด้วย
เออ
เออขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว
เย้
ขึ้นได้แล้ว เฮ้ยระวังตรงไหนวะบอกด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาไม่เจอเออวางเนี่ยวะวางเนี่ยวางเนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่มึงออกมาดิเดินมานี้เดินมานี่เอ้ยเดินมานี่
อ๋อ นี่ไง แน่ใจมันยังไม่มา อ่ะไงต่อ
เดินมานี่เอ้ยระวังระวังตรงนี้วางตรงนี้
What the hell?
วางตรงเนี้ยวางตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเค นี่
มึงดูฝั่งนู้นเอาไว้นะ
เดี๋ยวมีฝัดโลด้าแน่
เดี๋ยวกูไปดูกัน
เฮ้ยเป็นผีดูให้หน่อยกัน
เออดูให้อยู่ นี่กลุ่มคนไทยด้วยว่ะแม่งมารวมตัวกัน
อ๋อจริงเหรอ ก่อม็อบอ่ะ คนละเรื่องละ เอาจับไปไหนอ่ะ มา มาคอยดูให้หน่อยดิ
แล้วนึงกูดูคนตบมืออยู่ แหวก
อืม
ออกมาแล้ว
อร่อยเลย
ตีกระหน่ำเลยอะ
มึงทำมากันข้างนอกเลยเนี่ย
หายไปไหนวะ ไอ้ spy ข้างล่างมันก็ตีมือกันอยู่ได้ ตายลิฟต์เอาเชี่ยลิฟต์ไปวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
หืมมาแล้วเหรอ
ไอ้มึงตายตายมึงตาย เอาไงมึงเอาไง
เดี๋ยวใครเนี่ยกู เอาใครอีกสองคนก็ไม่รู้
แม่ชิวลิง
เอาปืนกูตีสีขึ้นมาใช้เลย
กูตอนนี้เราติดตามคุณสเกลเอาเชี่ยงออกไม่ได้
จับมาดูให้กูหน่อยว่ามันไอ้นี่เปล่า
ดูโย ไหนวะ
ดูไอ้ท่อยหน่อยไอ้ตรงที่วางระเบิดไว้โอ้ชิบหายอ้าวกูชนะ
ตาย
ควายแท้เหรอ
เฮ้ยโดนโดนลิฟต์ทับตายเว้ยบอส
อืม
Yeah, victory, her dead victory!
ฟังไม่รู้เรื่อง
พี่มา
เย้กูชนะ
พี่มาเร็วเร็วเร็วรีบขึ้นท่อเลยมึง
อันนี้ดีๆนะอย่าตายนะ
You shut up, lah, Xiao Xiao.
เข้าไป เร็ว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 
บอกตัวเองเถอะมึงอะ
ลงไปลงไปไอ้ติด วิ่งมาเป็นขบวนเลย เร็วเร็วเร็ว เร็ว
You dead lah, noob boy.
เร็ว
มายังมันมายัง
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่ากูมาแล้ว
You dead lah, you noob boy.
มาแล้วใช่มันมาแล้ว เดี๋ยวมาแผน <laughs> เดี๋ยวมาแผน มึงได้ยินเสียงกระทะมันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแลกของกับมึงเว้ย มึงอยากได้อยากแลกของอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วนี่มา เดี๋ยว
เอามาแล้ว
เดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ให้
จ๊อมอยู่ไหนเนี่ย
I was.
เข้ามาในท่อยัง
เออเดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ให้ออกไปออกไปออกไป เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจ
นี่เดี๋ยวกูไปดูตรงฝั่งนู้นให้
โอ้เย่ โอ้ มึงอยู่ไหนพี่
อยู่ตรงนี้เอาแป๊บนึงติดระเบิดอยู่
กว่ามันจะไปขึ้นมาเลยเว้ย
โอเควางระเบิดเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจเฮฟวี่
ทำมาแล้วส่งสัญญาณบอกด้วยนะ
เออ
โอเคอะ
อือฮึ เฮฟวี่ช่วยยิงกันเฮฟวี่ มาแล้วดิ ยังยังไอ้อะไรวะเนี่ย
แลกของ มันต้องการแลกของอะ
กูไม่อยากแลกกับมึง
มันมายัง
เชี่ยมองไม่เห็น
เดี๋ยวขอเดินไปหามึงก่อนแป๊บนึง อืม
Don't cry.
จะอยู่แค่นี้เหรอ โอ้กี่ลูกวะเนี่ย
เออ สิบสี่ลูก
มึงปิดไปมึงโดนตรงนี้เหรอ
Put dispenser here มันหายไปไหนของมันวะ เจอละ
ไปที่ในห้องน้ำ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมาแล้ว มาแล้ว
รีบเข้ามาแล้วจ๊อบ
ไปโลไปโล มันเป็นอะไรที่ลุ้นมากอุ้ยโอ้ เหมือนซอมบี้กำลังจะมาบุกอะเฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
มายัง มาแล้วเหรอ
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มีมาแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวมันวิ่งมา หายไปไหนวะ
วิ่งเลยเหรอ ในท่อแล้วเว้ยไม่ใช่ไหน
อ้าวมันออกมาเนี่ย
อืมไป
เดี๋ยวแพนสู้กับก้อนเนื้อตาย
กี้ระเบิดมันโดนป่ะ เป็นผีให้หน่อยดูฝั่งนู้นอะ
อุ้ยอ้าว
เดี๋ยวมาเหลือกูคนเดียวแล้ว
เออเหลือมึงคนเดียว I'm burning. ไม่ไม่เหลือ spy อีกตัวหนึ่ง มันมองอะไรของมันวะน่ะ engineer ด้วย เออ เสียงมันอยู่ไหนวะ แถวนี้ผีตอมเต็มเลย
แถวไหน
engineer เนี่ย
แปลว่าจะตายค่ะ เอา
นุบนุบ
Good luck out there, buddy. You're gonna need it.
จะเอามาดูเป็นผีให้หน่อยมาเฝ้าตรงเนี้ย
โม บู กูตามไอ้นี่อยู่ตามเดวแพนอยู่ เจอ spy อะมันเจอ
ฮะ
spy อะ เดวแพนว่ายน้ำ อ้าวเอาไม่ใช่นี่หว่า เป้ง
ตายไหม
It's the spy
เจ้าคุยะจุดวางระเบิดดีเปล่าวะ
หาย เหี้ยแม่งทักกันเอง
มันอยู่มันอยู่ด้านนอกหรือด้านในวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างล่างไหน จุดเกิดเหรอ
จะไปไม่ฆ่าวะ ฆ่าดิฆ่าฆ่า
Mission ends in sixty seconds.
โอ้ยหมดเวลาพอดีแม่ง
จ็อบอยู่ไหนเนี่ย จ็อบมันอยู่ไหน
เอามันบอกให้ฆ่า
อ้าวเฮ้ยไงรถทวบอย่างนั้นวะ
บอกให้ฆ่าเว้ย
เดี๋ยวกูไปฆ่าเอง
ไอ้เหี้ย เอ้ยไม่สปายมันปล่อยไปอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในท่อเนี่ย วายเจอแล้ว สวยละสวยละสวยละ เฮ้ยไม่บอกว่ามีอย่างนี้ด้วย โอ้เวน
ว่ายน้ำกับผีด้วยอะ เสียงแม่งกวนตีน เล่นตัวไหนอีกดีวะ
ดูก่อน โซเจอร์แล้วกันง่ายๆดี
เออ
ครับ
เดี๋ยวมาแพนอีกแล้ว
เดี๋ยวแพนอีกแล้วโอ้โห ไม่น่าอะไรวะ
ไหน
Guys, I won't kill you.
เออช่างมัน
I'm friendly.
อ้าวมึงเล่นโซเจอร์กันนึกว่าจะเล่นตัวอื่น นี่ขึ้นแบบทางลัด
เย้
อีกแล้ว
ได้เป็น robot แล้วไปไอ้เชี่ยมอเมน
มึงพยายามก้มหน้าเราเดี๋ยวมันมีช่องข้างบนเหลืออยู่อะ
โลโลโล ไหนไปไหนวะ
อีกแล้ว
เด้อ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  ไหนเดี๋ยววะ นี่ขึ้นมาอยู่ในท่อเหรอ
เออเอ้ามึงไปไหนอะ
ยิ่งเดินช้าอยู่ไอ้โซเจอร์ มึงพิมพ์คำว่า robot ดิ
ฮะยังไงวะ
พิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วพิมพ์คำว่า robot
มีมีเอสป่ะ
ไม่มีไม่มี yeah
ของกูด้วยวะเนี่ย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ค้างเลย